บนถนนคนสู้อย่ารู้ถอย อย่ารอคอยวาสนาจะพาต่ำ จะชั่วดีมีทั่วเพราะตัวทำ เป็นผู้นำต้องพึ่งตนคือคนจริง การรามือถือโฉลกรอโชคช่วย นั่นคือซวยของแท้แน่ทุกสิ่ง คนโชคดีที่หมายได้พึ่งพิง ต้องพูดจริง ทำจริง อย่าทิ้งเพียร ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือครับ จะพาท่านมาเยี่ยมนะครับบ้านของสมาชิก นะครับของเรานะครับในจังหวัดพะเยานะครับวันนี้จะพามาที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ ซึ่งบ้านสมาชิกท่านนี้นะครับชื่อท่าน ภูสนิสาอุ่นเมืองแก้วนะครับซึ่งเป็นเจ้าของตำนานกะหรี่ปั๊บมือเดียวครับ สาเหตุที่บอกว่าเป็นกะหรี่ปั๊บมือเดียวนั้น หมายความว่าเธอนะครับได้พิการแขนด้านขวามือนะครับตั้งแต่คลอดออกมาเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็พยายามที่จะได้มีการรักษานะครับหลายโรงพยาบาลครับทั้งกรุงเทพทั้งในตัวจังหวัดนะครับที่ไหนว่าดีไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ท้อถอยมาก หยุดการรักษาครับ และหันมามอง แนวทางในการประกอบอาชีพครับ และเธอก็ได้มาพบกับธุรกิจ ตัวหนึ่งนะครับนั่นคือกะหรี่ปั๊บนะครับ
มีช่องช่องไหนมั่งที่เขา สอนทำกะหรี่ปั๊บ ก็พอดีมาเจอช่อง YouTube ของครูปูเป้ค่ะ เขา เขาก็สอนวิธีการทำ สอนหลายๆอย่างเยอะค่ะ รายละเอียดมีเยอะมาก แล้วก็ พอดีได้จังหวะก็เลย ทำสูตรของครูเป้ขึ้นมา มาลองทำดูอะค่ะ
ครับ ทำทำวันแรกเป็นยังไงครับเสร็จง่ายไหมครับ
ทำครั้งแรกทำวันแรกเลยนะคะ เอ่อหลังหลังจากที่เราพักพักแป้งอะค่ะ เพราะมันต้องใช้เวลาพักทั้งแป้งในแป้งนอกค่ะ หลังจากที่พักปุ๊บ คือ ตอนอ่า วิธีตอนที่เราเอามารีดเป็นตัวค่ะ จาก สามสิบตัวค่ะ ใช้เวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่ม จนถึงตีสองไม่เสร็จค่ะ
โอ้โห
เสร็จอยู่แค่ ยี่สิบเอ็ดตัว
ครับ
คือเจ็ดก้อนนะคะ อีกสามก้อนนั่นคือน้องบุ๋มก็รีดแบบ รีดให้มัน แค่รีดให้มันแบบ เสร็จๆไปซะ ไม่ไม่ได้ใส่ไส้เลยนะคะไม่ได้ใส่ไส้ไม่ได้จับจีบอะไรทั้งนั้นเลยเพราะว่าง่วงมากอะค่ะ
อืม
ทั้งง่วงทั้งท้อ
ท่านนรินทร์ คำวิชัยชิมแบบนี้ทำให้หลายๆคนนะครับน้ำลายไหลไปด้วยนะครับ เส้นทางในการทำธุรกิจนะครับของพี่น้อง เอส เอ็ม อี ของเรานะครับก็ไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบนะครับมันก็มีน้ำกุหลาบเยอะแยะมากมายเข้ามาในชีวิตครับ ทุกคนนั้นก็ต้องฝ่าฟันนะครับณบัดนี้นะครับคุณบุ๋มนั้นก็ได้รับฉายาจาก ชาวบ้านนะครับที่ชอบกะหรี่ปั๊บเนี่ยบอกว่ากะหรี่ปั๊บมือเดียวครับเพราะว่ามืออีกข้างหนึ่งนะพิการทำอะไรไม่ได้ก็ได้แค่วางแค่นี้แหละครับผม และที่สำคัญเท่าที่ผมทราบมาคือว่า คุณบุ๋มเนี่ยนะครับได้มีบุตรสาวนะครับเป็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาไฟฟ้าช่างกลอินเตอร์ และในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ จะต้องดูแลเรื่องการเรียนรู้และก็ส่งเสียให้การศึกษาได้อย่างสูงสุดจำเป็นต้องใช้เงินเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ได้ขยันหมั่นเพียรเพื่อให้ลูกได้บรรลุเป้าหมายทางด้านการศึกษาครับ
สักอีกสักสองถึงสามเดือน น้องผมมาเอ๊ะ ลองกลับมา ทำอีกสักรอบ ลองทำ รอบนี้ทำปุ๊บ ทำปุ๊บ แจกจ่ายให้ญาติพี่น้องส่งไปให้ น้องสาวที่เชียงใหม่ ส่งไปให้น้องสาวที่กรุงเทพ สมุทรปราการไล่ส่งส่งส่งไปให้เขาชิมดูค่ะ
เขาว่าไงครับผลตอบรับมา
เขาบอกอร่อยดีค่ะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะมากที่สุด มากที่สุดเลย
ขอกราบหัวใจหญิงเหล็กท่านนี้นะครับ บุญชู กมุทมาโนชญ์ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือ รายงาน